ฝนก็ตกแดดก็ออกพี่น้อง ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ออก แดดออก
ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นสนตาเว็นยามเช้า น้องเอ๋ยเซาซาอย่าเหงา
ทางนี้แดดออก
ถ้าเขาบ่ฮักอย่า
ฝนตกแดดออก
ปิดสากอกน้ำตา ที่มันฮั่วออกวุ่นๆ ไปแล้วเขาคงบ่คืน อย่าฝืนให้เสียเวลา
อย่าห้ามน้องท้อ